งานที่ต่ายได้ได้รับมอบหมายเป็นงานเทียนเนี่ยก็คือจะทำยังไงให้ เราเห็นศักยภาพตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองคุณแม่ก็จะสอนให้เราเห็นว่าถ้าจิตของเราเนี่ยไม่ขุ่นมัวงานมันก็จะศักดิ์สิทธิ์แต่ก็เริ่มต้นจากการที่ได้ทำเทียนเพราะว่า ความร้อนของเทียนเนี่ย มันทำให้เราอยู่กับปัจจุบันไม่ให้เราคิดไปถึง เมื่ออดีตที่เราผ่านมา แล้วมันให้เห็นให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของงานเทียนเนี่ย จาก ของแข็งมาเป็นของเหลว ด้วยความร้อน แล้วเมื่อความร้อนมา อยู่ในแผ่นกระจก แล้วมันเกิดสภาวะของลม อากาศ มันทำให้เกิด แข็งตัวขึ้น แล้วมือที่เราเริ่มจับ เริ่มบีบ มันแล้วมาประกอบแต่ละกลีบให้เป็นดอกไม้เทียนได้เนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ฉะนั้นเราไม่ควรอยู่กับ อดีตจนเกินไปแล้วทำให้เราจมอยู่แล้วไม่เห็นศักยภาพตัวเอง แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างในโลกใบนี้มันมีความงดงามถ้าเรามีปัญญาจัดการมัน จึงเกิดคำว่าแสงเทียนแห่งปัญญาเพราะว่า ถ้าเราทำงานไปแล้วเราร้องไห้ไป มันก็เหมือนกับว่า เรา หลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้การทำงานเป็นฐานของการปฏิบัติอยู่กับความเป็นจริง ร้องไห้ได้แต่ ต้องมีปัญญาที่จะจัดการให้หาทางของการพ้นทุกข์มันก็จะเป็นการขับเคลื่อนว่า จริงๆแล้วในสังคมผู้หญิงถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย เรา ออกจากปัญหา แล้วมาทำให้มันเกิด แรงผลักดันให้ เรามีจิตใจแข็งแรงขึ้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่า ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับดอกไม้เทียนที่คุณแม่ได้ให้งานกับต่ายไว้ถึงแม้จะร้อน แต่มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ต้องหนีกับความเป็นจริงค่ะ คุณแม่ได้ ได้เอางานอันนี้ค่ะเป็นของ ที่ระลึกใน การเดินทางของคุณแม่ที่แต่ละประเทศหรือว่าให้กับ ถวายกับท่านองค์ท่านลามาก็ดีหรือว่า แขกต่างชาติที่คุณแม่ได้ไปก็ดีคุณแม่ก็จะนำดอกไม้เทียนอันนี้ ไปในแต่ละที่ซึ่งและคุณแม่ก็จะพูดเสมอว่า มันเป็นดอกไม้เทียนแห่งสันติภาพ แล้วมันได้ทำให้ผู้หญิงอะ หลุดจากความทุกข์ ให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวเองว่า เขาจะไม่กรีดแผลตัวเองแล้วเขาสามารถ ทำให้ตัวเอง ลุกขึ้นมามีคุณค่าได้ การทำเทียนเนี่ยมันจะเหมือนสภาวะเราถ้าต่ายหงุดหงิดต่ายทำเพื่อไปถึงเป้าหมายแค่ว่าเอาวันนี้มีงานนะจะต้องทำนะกี่ร้อยกี่ร้อยเราทำด้วยหน้าที่กับเราทำด้วยความสุขมันต่างกันนะคะ ถ้าเกิดทำด้วยหน้าที่และปริมาณเยอะเนี่ยมันจะไม่มีชีวิตชีวาเลยมันจะทำแบบทื่อๆเหมือนแบบงานโรงงานแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบความสุข แล้วผ่อนคลายกลีบดอกไม้มันก็จะอ่อนช้อยแล้วก็สวยงามซึ่งคุณแม่จะบอกว่าเอ้ยเธออารมณ์ตอนนี้เธอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเวลาผสมสีเธอเป็นแบบนี้ใช่ไหมอืมคุณแม่ทำไมรู้ อ๋อก็เพราะว่าท่านเฝ้าสังเกตท่านไม่ปล่อยเลยว่าการเรียนรู้จากอานาปานสติการรู้ลมหายใจการผสมสีก็ดีการบีบก็ดีน้ำหนักมือที่เราบีบลงไปก็ดีนะการประกอบเนี่ย มันสอนเรามากมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อ นี่แหละคือการเฝ้าสังเกตเป็นฐานของการปฏิบัติธรรมจริงๆที่เราว่าอ๋อทุนของชีวิตคือจิตไม่ขุ่นมัว ถ้าเรามีสภาวะแบบนี้แล้วเรา งานของเราจะศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เพราะจิตของเราไม่ขุ่นมัวถ้าเราขุ่นมัวเมื่อไหร่อ่ะงานมันจะมาแบบไม่ได้ดีเลย คุณแม่สอนเรามาเสมอว่า สิ่งต่างๆที่คุณแม่ให้มา ที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของทุกคน ฉะนั้น ถ้าเราเข้มแข็ง เราจะพาเพื่อนร่วมทุกข์ เราจะเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และทุกคนเป็นพี่น้องกัน เราจะไม่พูดถึงอดีตแต่เราจะอยู่กับปัจจุบัน อย่างที่รู้ตื่นและเบิกบานค่ะ